สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ Manager ออนไลน์ พาดหัวข่าวว่าหมออ๋อง ไม่หวั่นปมโพสต์คราฟต์เบียร์ สังคมจะได้ถกเถียงต้องโทษกฎหมายปิดกั้นรายย่อยลั่นไม่ได้เมาแล้วไปทำร้ายใคร เนื้อหาใจความนะครับนายปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกพรรคก้าวไกล และก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1นะครับ ปฏิพัฒน์เนี่ยได้พูดถึงกรณีที่ มีการโพสต์รูปคราฟต์เบียร์ โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เราเห็นถึงการนำเสนอเรื่องราวบางอย่าง ก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วย แต่ถ้าหากว่าเราย้อนไปดูกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในมาตรา 32 ของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งอาจจะเข้าข่ายห้ามโฆษณา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เพิ่งจะมามีเมื่อตอนปี 2551 นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการโฆษณากันตามทีวีแล้วก็สื่อต่างๆเต็มไปหมดเลย เมื่อเรารู้ว่าการทำสุราชุมชนหรือว่าการทำคราฟต์เบียร์ในท้องถิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับจังหวัดนั้นๆได้เนี่ย แต่เราก็ปิดกั้นการโฆษณาและบอกว่าเรื่องนี้จะต้องนำมาสู่การติดคุกหรือไม่ก็โดนค่าปรับถึง 500,000 บาท ทำให้ผู้ผลิตเนี่ยไม่กล้าที่จะโฆษณาซึ่งคำว่าโฆษณา ไม่ได้หมายความว่าแค่เชิญชวนให้มาดื่มนะครับแค่จะบอกว่าข้างในมีอะไรบ้างแค่นั้นแหละครับยังทำไม่ได้เลย ต้องมีการซ่อนแง่กันไปหมดเลยทั้งที่แท้จริงแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำอาหารขายเราทำเครื่องดื่มขายคนทำก็สามารถบอกได้ว่าใช้วัตถุดิบอะไร คนที่กินตัวนี้แล้วจะเกิดอาการแพ้ก็บอกได้หรือแต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติแตกต่างอย่างไรกันบ้าง แต่พอเราไปปิดกั้นการโฆษณาแล้วเพิ่มโทษให้หนักขนาดนี้ตรงนี้เนี่ยจึงไม่สามารถทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยสามารถโฆษณาได้เลยนะครับ ตรงกันข้ามครับ เรากลับเห็นว่าโลโก้โฆษณาสุราเจ้าใหญ่เนี่ยขึ้นเต็มไปหมดทั่วทั้งเมืองเลยแต่ก็เลี่ยงบาลีไปเป็นการขายน้ำโซดาบ้างขายน้ำแร่บ้างทั้งที่ประชาชนก็รู้ว่าขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นแหละครับ หรือว่าสุราเจ้าใหญ่เนี่ยไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับงานกีฬาแล้วก็มีการขายเครื่องดื่มภายในงานโดยที่ไม่มีอะไรผิดผมคิดว่าเรื่องนี้ก็ดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับที่สังคมเนี่ยจะได้มาตั้งคำถามกันเกี่ยวกับเรื่องความชอบธรรมของมาตรา 32 นะครับ